สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องวิพระเครื่องทั่วไทย ช่องการติดต่อนะคะ เบอร์โทร 0659467028 ค่ะ หรือ ID Line 0659467028 เหมือนกันนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ วันนี้เป็น EP ที่ 193 นะคะ รายการละ 200 บาท มาชมพระกันค่ะ รายการแรกนะคะ รายการที่สองค่ะ รายการที่สามนะคะ รายการที่สี่ค่ะ รายการที่ห้าค่ะ รายการที่หกนะคะ รายการที่เจ็ดค่ะ รายการที่8ค่ะ รายการที่9นะคะ ดูแลวชอบดูแลวใช่สนใจทักไลน์มาได้นะคะ สุดท้ายนี้ฝากช่องน้องวิพระเครื่องทั่วไทย ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ